ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปจับปูกันฮะ ปลาสลิด ระวังมันทิ่มนะ ดูจับปูจับปลากันครับน้ำลงนะครับ ไปดูผลงานกันลงมาก่อนแล้วนะครับ นี่มันอยู่แถวๆนี่แหละ ระวังแล้วระวังค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวไปดูผลงานเราก่อนไหนไหนไหน
ได้เพิ่มแล้วหนึ่ง
วิได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มหมูตัวใหญ่
พ่อเอ๋ยหนูแป๊บนึงจะจับปลา
ฮะ
ตัวเบลอเลยเร็วเร็ว
ปลาอะไร
ปลาตาหวาน
ปลาหวานระวังทิ่มนะ
ไม่เป็นไรหนูไม่ถึงมือ
โอ้ยนี่ครับ นี่น้องการ นี่หอยหวานด้วย สลิดปูม้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะครับผลงาน อืม แถวเลยไอ้นี่หอยกระปุกนี่ใครเจอหอยกระปุก
ไม่เจอ
ลองนะ
โอ้
ฮะ
เข้าแล้ว
ถุงมือ การเหมาหมดเลยอะถุงมือ ครับ
ไหนอะ
นี่ไงนี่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 
ไปแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนอนอยู่นี่ไงปลานี่นี่ ฟับ ฟับ โอ้
เห็นหนึ่งตัวพ่อ
ฮะ
สลิด
มันใส่ถุงมือไหมไม่ทันมัน
ไม่ทันไม่ทัน
อืม
ปูเข้านี่
นี่ไงนี่มันเข้าต่อนี่ เอาแล้วเอาแล้วบรรยากาศเอาแล้ว
ปูเข้านี่เอง
ถุงมือลูกถุงมือ
นี่
ฮะ
สลิด
สลิดโอ้โหในการได้มาอีกแล้วจับ โอ้โหแน่นอนเว้ย อืมปูม้าครับ นี่ไงฮะนี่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 ปูอ่ะ เนี่ยปูอ่ะ
เออเออเอาเอาการ
นี่ปูอ่ะ
ถุงมือถุงมือ
ทำไปดิฟับ ฟับ
อุ้ยมันลง
ลวงเอาลวงเอา นี่ถุงมือระวังนะ
เข้าไปลึกเกิน
โอ้ยเมื่อกี้น่าจะฟับเอาเลย
แกะเลยแกะเลย อ่ะตัวเล็กเห็นไหมตัวเล็กอ่ะ
โอ้ยเล็กเกินไปไหม
ม้าครับปูม้า โอ้ยน้ำมันลงเยอะ
ปลาอะไร
ดูดิครับ
โอ้ไปแล้ว
เยอะไม่เยอะน้ำเหลือแค่นี้เอง ชายหาดท่วมหัว
เข้าเข้ารูนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวต้องรอมันออกมาเดี๋ยวเดินไปใหม่เดี๋ยวค่อยเวียนกลับมาใหม่ เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก
เฮ้ยมันเป็นแผ่นไม้นี่
ฮะ
แผ่นไม้
เออแผ่นไม้เปิดเลย เอาแล้วเอาแล้ว วันนี้หาดูยัง
พ่อ
ฮะ
ยังยัง
ฮะ อะไร โอ้ ไหน
กลับหัก
<laughs> โอ้ยเก่งเว้ย อือหือ
เจ็บคิ้วเลย
ตัวเบลอเลยครับ
เอ้าไปไหนวะ
หืม เอาเลย
เปิดไปเรื่อยนี่หว่า
<laughs> น้ำมันคุณ นี่น้องการนี่ฝีมือนี่โอ้ดู
แม่สลีดหินใช่ไหม
นี่นอนเขามีถุงมือไม่กลัวปูดิ เอาเลยเลยเดี๋ยวถือกระป๋องให้ ดูนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเอาเอาถุงมือมาให้
โอ้ยดูดิดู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  ปลามเข้าตื้นอ่ะน้ำมันแห้งโอ้ยดูดิสะพานเหลือแค่นี้เอง นะครับ ถีชาวเลสัมผัสกันให้เห็นเห็นไปเลย อือหือ อืม น้ำลงเยอะ อะไร ปูยะ โอ้ยดู ดูครับ อือหือน้ำลง ตรงดูดิโคเลย ฮะ ปูเหรอ อืม นี่กา น้ำลงเยอะครับ นี่ปูแหม่มครับปูแหม่ม ดูเวลานอนนะครับ เห็นไหมครับเห็นแต่ตาม เห็นละ นี่นี่ครับ ซ้ายอยู่นี่ครับ ครับผม ดูฝั่งนู้นแล้วครับเสียงโคมคามโคมคามอีกแล้ว น้ำลง มันกันใหญ่เลยน้องการ อืมเดี๋ยวสิ ได้อยู่ได้มาสองตัว งงหมดแล้วเลยตรงนั้นน่ะ
ลงแล้ว
ฮะ ฮะ ปูมันเดินค่อยๆไง บางทีเราเดินเร็วอะลูกเห็นไหมเมื่อกี้มันพอจับมามันขุดดิเห็นแต่ลูกกระตามันพักเดียวเอง มันถอยหลังแป๊บเดียวเอง ป๊บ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 
ปลาเล็กๆเขาบอกว่าเอาด้วย
ฮะ
ปลาตัวเล็ก
ไปนั่นเปล่า ครับบรรยากาศ นี่ เจออีกแล้ว ฮะ
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลา หืม หืม ตัวใหญ่ดีปูม้าน้ำพ่อมาด้วยนะ เนี่ยแป๊บเดียวเอง ก็ขุดดินอยู่อ่ะ
ทิ้งหางไว้อ่ะ
อืม น้ำลงลงเยอะด้วยน้ำนะ หืม อะไรลูก นี่มาดูปูม้าตรงนี้
ลองงัดไหม
ค่อยเปิดค่อยๆเปิด อืม มาแล้ว
มีมีปูหนึ่งตัว
จับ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 
นี่ไง
ไหน
นี่
ฟับ <laughs> จับปูมาใส่ถุงมือหาเรื่องหาเรื่อง <laughs>
เสียงครับเสียง
อืมมาแล้ว
ปลา
อืมอืม
อุ้ยปลาเห็ดโคน
ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร
นี่พ่อหนู
ปลาอะไรเยอะเนี่ย
หนูขอจับครับ
อืม
ตัวเล็กอะปลาอะไร
หนวดฤาษี ก็โดดแรงไว้
อย่าเพิ่ง
มันกันใหญ่มันกันใหญ่ มันกันใหญ่
สลิดหินได้ตั้งสองตัว
อืม ฮะ
สลิดอยู่ในนั้น
อืมตัวมันใหญ่ดีเนี่ย อืม
เดินนะ ตรงนี้ได้อยู่ตรง
น้ำมันกระเพื่อมไงมันมองยากไงเราต้องค่อยๆเดินไง
อ่ะเราเราเราดูก้อนนี้ดูก้อนนี้
เปิดดู
อืม
ขุดในร่องหรือเปล่านี่ไงนี่นี่เมื่อกี้มันอยู่ข้างร่องนี่
ไม่ไร
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เปิดไปก่อน
อืม
เอาปลาเอา ดูดูทีนี้ดู
น้ำขุ่นน้ำขุ่นเดี๋ยวดูน้ำมันออกก่อน ขุดดินได้ดิ แป๊บเดียวมันขุดแล้วมองไม่เห็นมันหรอกแป๊บเดียวเอง <laughs> มัน มันกันใหญ่ <laughs> เหยียบเลยเว้ย
ตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมด
กลัวดิลูก
ใช่เปล่า
อืม บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้น้ำมันก็เพิ่มไปหน่อยเนาะ
เอานี่ตักเลยเอานี่ตักเดี๋ยว
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวนี่ตัก
ดูเดี๋ยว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 ดูหมึกหอมครับลูกหมึกหอม อืมโอ้ย
เดี๋ยวเอานี่ตักพ่อ
นี่นี่นี่นะมาดูนี่นี่นี่หมึกหอมนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าจะได้รู้ว่ามันอยู่แบบไหนนี่ไง เห็นไหม นี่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 
ลูกหมึก
อ๋อ
นี่อ่ะหมึกอ่ะที่มันเข้ามาเออ
นี่เหลือหมึกอ๋อ
นี่ล่ะ
หนูขอจับมือก่อน
หืม
จับหมึก
จับได้เหรอ
ได้เหรอ
ลองดูดิ
ดูพ่อเดี๋ยวคอยดู
อืม
ปรมาจารย์ ปรมาจารย์จับ
<laughs>
จับหมึก
ปรมาจารย์จับแล้วถอยไปเรื่อยเลยเอ๊ะพ่นขี้ใส่หน้าหรอก เอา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  ฟับ ฟับ
โอ้ย
นี่นี่นี่ถอยขี้ดำแล้วนี่ ถอยขี้ดำแล้วเอาแล้วบรรยากาศหนุกหนานเอาเอาเดี๋ยวมันถอยไปน้ำขุ่นเอาอันนี้ออกเออ ไปไหนแล้ววะ
นี่นี่นี่
นู่นนี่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  วับ วับ
มานี่
จับไปดิจับไปดิ
จุ๊บ เอ้ย
ถอยฟันดำไปนู่นแล้ว
หนึ่งสอง
อืม
ไหนไปไหนแล้ว
เอาสุ่มมาสุ่มมา ยังไงนะไปแล้วนู่น เดี๋ยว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  เอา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 เข้าไปเอา ได้ไหมจะได้ไหมน่ะอ๊บเฮ้ย นี่ไง น้ำขุ่นนี่นี่นี่ เร็ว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  วับ อยู่ไม่อยู่อยู่นี่ ได้เลยช้อนล่างขึ้นมาดิ
เอา ไปไหนแล้ว
ฟันดำเอาหายเลย
ยัง
หายแล้วนี่ไงขี้มันน่ะ
ยังอยู่เถอะนี่ นี่ไง
ไหน
นี่ทำเป็นเนียน
อืมอืม
เอา ไปไหนละ
อืม ไหนดู ไหนไหนดูดิแบมือก่อน
เฮ้ย
<laughs> ได้แล้วเอออ่าอ่าอ่า
นี่คือมรมาจารย์
อืม
จะ สัมภาษณ์นาเขาดูก่อน
อืม อืม นี่ไหนมือดำเป็นผี <laughs> เอายันได้เนาะ กาดครับ โอ้ยปลาเข้าตื้น ได้ไม่ได้ อืม
เออ
อืม
ได้อยู่
ไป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 
น้ำมันลดลง
น้ำลงแล้วน้ำมันลดลงอีกแล้วเนี่ย มีคลื่นเลย ตัวเบลอเลยเอาให้ได้นะ เนี่ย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  ปูม้าเนี่ยปูม้าตัวเบลอเลย เนี่ยเดี๋ยวเร็วเร็ว
รอก่อน
เอามาก่อนมาปูม้าก่อนเดี๋ยวมันเข้าหิน เดี๋ยวไม่ทันมัน นี่นี่นี่ตัวเบลอเลยเนี่ย นี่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 เห็นป่ะ
ไหนเนี่ย ตัวนิดเดียว
เออเอาฟับเลย ฟับ ไวเอ้ยเดี๋ยวไวดิ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปทำอย่างนั้นนี่ต้องเร็วๆดิโอ้อดเลย
ยัง
ปูม้า จานนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ปูปู เร็ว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  มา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  ไม่จับไปเร็วนะเดี๋ยวไม่ทันมัน ที่เนี่ยไม่มีถุงมือตัวเองมีถุงมือ นี่เนี่ยหมกดินแล้วเนี่ย เร็ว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  นี่นี่กำเอาเลยกำเอาเลย นี่เนี่ยเห็นแต่ตาเนี่ยเห็นแต่ตา นี่นี่กำเอาเลยกำเอาเลย
ไหนไหนไหน
กำเอาเลยนี่ นี่นี่นี่เห็นแต่ตาอยู่ตูดแก้วเนี่ยกำเอากำเอานี่
ไหน
กำเลยกำเลย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ อยู่
ฮะ
อืม โอเค
โอ้นี่นี่นี่
ปล่อยเลย โอเค อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปที่หาไปเรื่อยๆนี่แหละ ไปมาเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีกน้ำขุ่นลงไปลึก ฮะ มันมาอีกแล้ว โอเค ครับมันๆครับจับปูกลางคืนน้ำลง อืม อืม เวียนไปเวียนมานี่มันไม่ทันมันน้ำมันขุ่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีบมือเดี๋ยว เอาเอา
ปานีดปานีด
เอาเอา เอาเอา เอาเอา
เข้าซอกเลย
อืมเอาเอา
โอ้โห
อืม เสร็จ
เข้าซอกครับ
เอาอืม อืมเอา
เว้ยอย่าเกาะดิ
เห็นอยู่
ปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย
โดนปูหนีบ <laughs> มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ถือกระป๋องนี่ถือถือกระป๋องถือกระป๋องเลยได้แล้ว เดี๋ยว ครับอืม
มันวนเวียนอยู่ไหนเห็นไหมปลาปลา
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มันเอาไม่ได้
แต่ว่าเอ็กมันพวกนี้มัน
เวียนเข้าเวียนออกอยู่นี่แหละ
เร็วเกิน
อืม
จับไม่ค่อยได้